ศรัทธา ราษฎรไทยแห่งชาติ ก้าวใหม่เพื่อประชาชน พรรคความหวังใหม่ พรรคไทยสมาร์ท และก็พรรคไทยชนะ ร่วมจัดงานรำลึก การต่อสู้ของสตรีไทยในวันนี้ขึ้น อันนี้ได้เห็นรายชื่อแล้วก็ชื่นใจ น่าชื่นใจ ซึ่ง วันสตรีสากลนี่เป็นวันที่ คนจะไม่ค่อยพูดถึง ไม่ค่อยได้ยิน วันแรงงานแห่งชาติ วันครูแห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติวันแม่ แห่งชาติ วันต่างๆ ก็ได้เห็นแล้วก็ปรากฏในสังคมค่อนข้างมาก คือแต่ละวันที่ปรากฏ ที่เกิดขึ้น เป็นเพราะการให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นๆอย่างวันเด็กก็คือ ให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชน เด็กมีความสำคัญอย่างไร ก็มาพูดถึงมาร้อยเรียง จัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ วันครูก็ทำนองเดียวกัน ครูมีความสำคัญอย่างไร แต่สตรีสากลนี่ไม่ค่อยจะได้ยิน เนี่ยไม่ค่อยจะได้ยิน ว่าสตรีมีความสำคัญอย่างไร ซึ่งสตรีหรือว่าผู้หญิงเนี่ย ทุกๆประเทศ ก็จะได้รับผลกระทบคล้ายๆกัน ทุกศาสนาก็จะคล้ายๆกัน จะมีมากจะมีน้อยมีสิทธิเสรีภาพ ในประเทศนั้นๆมากน้อยเพียงใด แม้แต่เป็นประเทศมหาอำนาจอย่างประเทศสหรัฐอเมริกา วันสตรีสากล International Women's Day ซึ่งเริ่มเกิดขึ้นวันที่แปดมีนาคมของทุกปีอาจจะแตกต่างกันบ้าง กรรมกรสตรีโรงงานทอผ้าที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่รัฐนิวยอร์ก จากช่วงแรกๆช่วงเริ่มต้นคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า สิบเจ็ด พศคือพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อย เป็นปีพุทธศักราช มีการชุมนุมประท้วง ในปีพศดังกล่าวในปีคศดังกล่าว นะประท้วงกันก็คือแม้แต่สหรัฐอเมริกาเองซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจประเทศที่เจริญ การที่จะให้สิทธิเสรีภาพกับผู้หญิงก็ยังไม่ใช่ง่ายๆเป็นของยากกว่าจะได้มา หลายประเทศ แล้วก็ทำนองเดียวกัน ซึ่งตัวแทนสตรีทั้งสิบเจ็ดประเทศ ได้เข้าร่วมการประชุมสัมมนาสตรีสังคมเกิดขึ้น แล้วก็ประกาศให้วันที่แปดมีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีแห่งชาติ ซึ่งก็หลายประเทศใช้ผู้หญิงเยี่ยงทาส แม้แต่เป็นประเทศที่เป็นต้นฉบับ ของพระพุทธศาสนาคือประเทศอินเดีย ก็จะทำนองเดียวกัน ผู้หญิงจะใช้คำว่าปาทจาริกา คือผู้บำเรอชัก ผู้บำเรอเท้าของผู้ชาย ผู้บำเรอเท้า ผู้หญิงนี่แม้แต่ว่า จะมีแขกบ้านแขกเมือง นะที่ประเทศอินเดียก็คือ จะมีผู้หญิงซึ่ง เป็นผู้ประดับ นะให้ชุมชนนั้นเกิดความสวยงาม ที่อินเดียนี้ใช้คำว่า โสเพณี นัคราโสเพณี ก็คือผู้หญิงผู้ทำเมืองให้งาม น่าทำสถานที่ให้งาม รับแขกบ้านแขกเมือง ซึ่งโบราณเนี่ยใครจะเป็นโสเภณีเนี่ยจะต้องได้รับการยกย่องได้รับการประกาศ อย่างนางสิริมาเนี่ย ถือว่าเป็นโสเภณีนคราโสเภณี คือเป็นผู้หญิงที่ประดับเมืองให้สวยงาม ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ผู้ที่จะใช้บริการนี่จะต้องเสียเงินเยอะ ปาทจาริกาคือผู้บำเรอเท้า ของผู้ชาย หลายๆประเทศนี่จะเป็นทำนองนั้น จากประเทศใหญ่ๆมาจนถึงประเทศต่างๆและก็ผู้หญิงอยู่ทุกวงการจากเดิมเนี่ย การประกอบอาชีพการเลือกตั้งนี่ยังเลือกตั้งไม่ได้เลย ของสหรัฐอเมริกานี่ ยังเลือกตั้งไม่ได้เลยผู้หญิงเลือกตั้งไม่ได้ ปัจจุบันนี้ ถึงทุกวันนี้ นะทุกวันนี้ ทั้งเรื่องสันติภาพทั้งเรื่องสังคมทั้งเรื่องอาชีพ ทุกๆอาชีพ แม้แต่ในประเทศไทยของเราเนี่ย เด็กผู้หญิงที่อยู่ในประเทศ ก่อนหน้านี้ ถ้าจะให้มีการศึกษาก็อย่าให้มันเรียนสูง ผู้หญิงไม่จำเป็นจะต้องเรียนสูง เรียนไปแล้ว เดี๋ยวเป็นสาวเป็นแซ่เข้าไปสู่ที่ตระกูลของสามี ไม่จำเป็นจะต้องเรียนสูง นะเรียนแต่น้อยๆนะเดี๋ยวก็เข้าไปสู่ตระกูลสามี ค่อยไปตั้งรากตั้งฐาน อันนี้ในประเทศไทยของเราก่อนหน้านี้ ที่ประเทศอินเดียก็พอๆกันที่ยุโรปก็พอๆกัน ปัจจุบันนี้ผู้หญิงได้รับการยกย่อง สูงขึ้น สูงขึ้น หลายหลายประเทศเปิดกว้าง นะผู้หญิงสามารถที่จะทำอะไรได้เยอะ บทบาทของผู้หญิงนี่มีทุกสาขาอาชีพ จะเป็นครูบาอาจารย์ก็มีผู้หญิง นะสามารถที่จะเรียนจบ เรียนสูงเท่ากับผู้ชาย มีสิทธิเสรีภาพเท่ากับผู้ชาย หรือแม้ในทางศาสนาเรื่องการปฏิบัติธรรม พระพุทธศาสนา แม้แต่ผู้หญิงที่จะมาบวชมาเรียน อย่างมหาประชาบดีโคตมี ก็ได้รับการบวชเป็นภิกษุณีแต่กว่าจะบวชได้นี่ผ่าน ผ่านด่านหลายเวที และมีข้อปฏิบัติจนเป็นครุธรรมแปดประการที่ค่อนข้างหนัก แต่เรื่องการบรรลุธรรมเนี่ย ไม่ได้จำกัด ผู้หญิงก็สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้จนเป็นพระอรหันต์ได้ หลายๆองค์หลายๆรูปที่เป็นภิกษุณี สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ ไม่จำกัดสิทธิในการบรรลุธรรมในทางศาสนา ของอิสลามเองถึงจะ มีผู้ชายหนึ่งคนมีเมียได้สี่ จากเดิมปัจจุบันนี้โลกมันเจริญขึ้น ผู้หญิงก็เริ่มจะเรียกร้องเรื่องสิทธิตรงนี้เรื่องผัวเดียวเมียเดียวตามโซเชียลมีเดียมากมาย หลายประเทศก็เริ่มขยับ ในช่วงครั้งที่แล้วของนายกรัฐมนตรี ครั้งที่แล้ว ในประเทศไทยก็เรามีรัฐมนตรีถึงห้า ของนายกองค์เองนี่แปด ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้หญิงจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ รัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยก็คือยิ่งลักษณ์ชินวัตร มาคนที่สองก็คือ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร เป็นผู้หญิงคนที่สองที่มากุมบังเหียนของประเทศ ก็ หมายความว่าประเทศไทย และต่างประเทศก็ตอนนี้แทบจะไม่มีกำแพง สำหรับผู้หญิงเลย เป็นทหารหญิงก็ได้ เป็นครูบาอาจารย์ผู้หญิงก็ได้ เป็นตำรวจผู้หญิงก็ได้ ก่อนหน้านี้ยังไม่ค่อยแพร่หลาย ปัจจุบันนี้ไม่กี่สิบปีนี่ตำรวจผู้หญิงเกิด ครูบาอาจารย์เนี่ยเหมือนกับผู้ชายทุกประการ นะไม่แพ้ผู้ชายสามศอก อกสามศอกผู้ชายเนี่ยจากก่อนหน้านี้ ผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้า ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลัง แต่ปัจจุบันนี้ก็คือจะต้องเดินไปพร้อมๆกัน ช่วยกันทั้งหญิงและชาย ทุกอาชีพไม่ได้จำกัดก่อนหน้านี้แค่จะขับรถยนต์อย่างเดียวนี่ก็เป็นประเด็นแล้ว ปัจจุบันนี้จะขับเครื่องบินก็มีเยอะแล้ว กัปตันหญิงก็เยอะ แล้วก็ขับความสามารถประสิทธิภาพคุณภาพเหมือนกับผู้ชายทุกประการ ไม่มีผิดแผก ทุกอย่างไปได้ตลอด ปัจจุบันนี้ผู้หญิงในระดับโลกมีมากมาย นะที่เป็นผู้หญิง นายกรัฐมนตรี บาเบโดสอันนี้ก็ เป็นผู้หญิง เป็นนายกรัฐมนตรี เมเต้ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของ เดนมาร์กอันนี้ก็เป็นผู้หญิง วิกตอเรีย นายกรัฐมนตรีของ ไดโก นายกรัฐมนตรีหญิงของทัวเนีย นี่ก็เป็นผู้หญิง อินทริกาอินทริดา ฟรายเม นี่ก็เป็นนายกรัฐมนตรีของ ซาบัว นาคิโกเกีย นี่ก็นายกรัฐมนตรีของอิตาลี ในจำนวนถึงเยอะเลย นะที่เป็นประธานาธิบดี เป็นนายกรัฐมนตรีในทั่วโลก มาร์กาเร็ตแทตเชอร์สั่งบอม นะสามารถที่จะ สามารถต่อสู้ศัตรูข้าศึกสงครามได้ในระดับโลก ก็เป็นผู้หญิง